เชื่อว่านาทีนี้แฟนบอลพยูนพิฆาตตรัง เอฟ ซี คงทำใจไว้ในระดับหนึ่ง กับโอกาสที่จะไม่ได้เชียร์ทีมรักนับตั้งแต่ขวบปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไป เกิดอะไรขึ้นกับอดีตทีมชั้นนำโซนใต้ Supersub Talk จะพาผู้ฟังไปสำรวจเรื่องราว สิบสอง ปีของทีมลูกหนังที่ได้ชื่อว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นแชมป์โซนใต้กัน ปี สองพันเก้า การแข่งขัน Football ลีกภูมิภาคดิวิชั่น สอง ก็ได้เกิดขึ้นเป็นปีแรก มีทีมจากทั่วทุกภูมิภาคแข่งขันกันอย่างคึกคัก จนเกิดกระแสฟีเวอร์ภายในจังหวัดต่างๆ แต่ว่าในจังหวัดตรังเองกลับไม่มีการส่งทีมเข้าร่วมแข่งขัน ทำให้แฟนบอลต่างออกมาเรียกร้อง กระทั่งปีถัดมาก็ได้มีฮีโร่ขี่ม้าขาว เป็ดเชิญยิ้ม ธัญญาโพวิจิตร นักแสดงตลกชื่อดังเลือดเนื้อเชื้อไขชาวตรัง กระโดดเข้ามารับเผือกร้อน เพื่อให้แฟนบอลชาวตรังได้มีทีม Football บ้านเกิด ร่วมเชียร์ใน Football ลีกภูมิภาคในปี สองพันสิบ ในชื่อตรัง เอฟ ซี โดยนำทีมปีแรกก็สร้างกระแสฟีเวอร์ด้วยการจบในอันดับที่สองของลีกดิวิชั่น สอง โซนใต้ เข้าไปสู่รอบแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ก็ยังไม่ดีพอได้สิทธิ์ในการเลื่อนชั้นขึ้นไป ปี สองพันสิบสอง เป็นอีกครั้งที่พยูนพิฆาตกลับมาอยู่ในผลงานที่ยอดเยี่ยมอีกครั้ง และก้าวไปไกลถึงการเป็นแชมป์โซนใต้ แต่บทสรุปในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกยังไม่ถึงฝั่งฝันในการเลื่อนชั้นอีกปี ปี สองพันสิบสี่ถึงสิบห้า ตรัง เอฟ ซี ยังคงรักษามาตรฐานผลงานได้ดีจนจบในพื้นที่ท็อปโฟร์ได้อย่างต่อเนื่อง โดยในปี สองพันสิบห้า นี้เองที่ทีมได้ทางด้านโกจ๋าย ธวัช ปุยซุยมาขับเคลื่อนทีมในบทบาทประธานสโมสรนับตั้งแต่นั้น กระทั่งปี สองพันสิบหก มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างลีกอาชีพในรูปแบบ Thaileague สาม Thaileague สี่ ซึ่งจากผลงานซีซั่นก่อนทำให้ทัพพยูนพิฆาตได้สิทธิ์เลื่อนชั้นไปสู่ Thaileague สาม สำเร็จ ปีถัดมาทีมใช้บริการรอยเตอร์โมเรราเดินหน้าสร้างผลงานได้ดีจนจบท็อป ทู ของ Thaileague สาม โซนใต้ ได้สิทธิ์ไปเพลย์ออฟกับรองแชมป์โซนบนอย่างอุดรธานี เอฟ ซี ปรากฏว่ารวมผลสองนัดเสมอกันไป สามสาม แต่อุดรธานี เอฟ ซี ได้ตั๋วไปเล่นลีกรองในซีซั่น สองพันสิบแปด ตามกฎประตูทีมเยือน ปี สองพันสิบแปด ตรัง เอฟ ซี ยังหวังเลื่อนชั้นสู่ลีกรองให้ได้ แต่ปลายทางยังคงน่าผิดหวัง เมื่อทีมจบด้วยการมีแต้มเท่ากับนารายูไนเต็ด แต่แพ้ด้วยกติกา Head to Head ช่วยไปเล่นเพลย์ออฟเลื่อนชั้นอย่างน่าเสียดาย ปี สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ระบบโครงสร้างลีกมีการปรับเปลี่ยนอีกครั้ง เกิดการรวม Thaileague สาม Thaileague สี่ พยูนพิฆาตที่ดูจะอ่อนแรงลงไปตามกาลเวลา เปลี่ยนจากทีมเจ้าบุญทุ่มแดนใต้เป็นเพียงทีมกลางตารางเท่านั้น กระทั่งปี สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พยูนพิฆาตทำท่าว่าจะไม่ไปต่อในการลุยลีกอาชีพ แต่ว่าท้ายที่สุดก็เลือกกัดฟันต่อไปด้วยตัวท้องถิ่น โดยตั้งชวพลกมลศิลป์กุนซือจากแดนอีสานที่ลงล่องใต้มาคุมทีม ก่อนจะเริ่มลีกไม่กี่วันเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามผลงานกลับดีอย่างน่าประหลาดใจเมื่อหัวใจของพ่อแข้งแต่ละคนยังสู้เพื่อตราโลโก้บนอกซ้าย บวกกับแท็กติกและวิธีการของโค้ชวิน ก็พาทีมจบ top three ในเลกแรกแบบเหนือความคาดหมาย จากนั้นชวพลกมลศิลป์ก็เลือกลาทีมไปหาความท้าทายใหม่ๆกับยังสิงห์หาดใหญ่ และให้หลังไม่นานนักสโมสรก็มีแถลงการยุติการทำทีม แม้ในเวลาต่อมาจะมีกลุ่มบริหารในท้องถิ่น ลงขันเข้ามาช่วยทีมเดินหน้าต่อไปได้ โดยตั้งอนนบชัยแป้นนั่งกุนซือ แต่ผลงานชวนฝันเล็กแรกไม่เกิดขึ้นอีกเลย ทีมเดินหน้าภายใต้ข้อจำกัดอย่างมากมาย นักกีฬาแทบทุกคนใช้ใจเข้าสู้ โดยว่ากันว่าค่าตอบแทนทีมจ่ายเป็นรายแมตช์ด้วยซ้ำ ท้ายที่สุดทีมสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยตลอดเลกที่สอง ทว่าอานิสงส์จากผลงานในเลกแรกก็ยังส่งทีมให้ไม่จบในอันดับสุดท้ายของตารางคะแนน Thaileague สาม โซนใต้ฤดูกาลที่ผ่านมา กระทั่งปัจจุบันขณะที่หลาย ๆ ทีมเริ่มขยับในส่วนของแนวทางทิศทางการทำทีมในซีซั่นหน้าบ้างแล้ว สวนทางกับตรัง เอฟ ซี ที่ยังคงเงียบงันเหมือนเป็นสัญญาณอันตรายว่าในฤดูกาลแข่งขันข้างหน้า อาจจะไม่มีทีมนี้อีกแล้ว ล่าสุดพงศักดิ์เพชรฤทธิ์อดีตผู้จัดการทีมที่เข้ามาช่วยงานในเลกที่สองที่ผ่านมาก็ออกมายอมรับว่าเป็นกังวลกับอนาคตของทัพพยูนพิฆาตเป็นอย่างมาก ก็ได้แต่หวังว่าพระเอกขี่ม้าขาวสักคนจะเข้ามาพาตรัง เอฟ ซี สู้ต่อ แม้นาทีนี้โอกาสนั้นดูเลือนรางเหลือเกิน เรื่องและเสียงโดยตีบางพลี